กลับเข้าสู่รายการเมดอินไทยแลนด์ยกระดับกระชับสยามคุณผู้ชมครับ รายการของเรานำเรื่องทึ่งๆทั่วประเทศเลย 77 จังหวัดนี่มาฝากท่าน
ต้องครับ
ท่านชมแล้วท่านจะบอกว่ามีด้วยเหรอ มีได้ไงเนี่ย
แหวะแหวะแหวะ
แต่เรานำมา แต่วันนี้ครับเราจะเริ่มด้วยการจะพาไปทึ่งเกี่ยวกับหมอดู
ฮะ ที่บอกกันไว้เมื่อสักครู่นี้
หมอดูแม่นๆ เอางี้เราไปดูกันนะครับ เอาเรื่องหมอดู หมอดูตาบอดไปทึ่งพร้อมๆกันเลยครับ
ไทยทึ่ง พบกับหมอดูดวงตาเทวดา อาจารย์บารมีธรรมะบันดาล
การเป็นหมอดูของผมนะครับชีวิตเริ่มต้นก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับที่ว่า สมัยก่อนก็เป็นนักธุรกิจค้าขายผ้าไหมอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับก็มีรายได้ดี ครับแต่ตอนหลังก็ประสบปัญหาชีวิตครับมีปัญหาเรื่องครอบครัว แล้วก็ล้มละลายจากภรรยาก็หมดทุกอย่างก็เหลือชีวิตตัวเองรอดมากับลูกชาย2 ขวบ
ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของอาจารย์บารมีจะดำเนินไปได้ทุกอย่างราบรื่นสวยงามนะครับ แต่หารู้ไหมครับว่าเมื่อวันหนึ่งเทวดากำลังเล่นตลกกับเขา ชีวิตของอาจารย์ก็เปลี่ยนแปลงไปหมดครับ ทั้งธุรกิจที่เคยดำเนินอยู่ก็ต้องปิดตัวลง รวมถึงภรรยาที่เคยรักก็หนีหายจากไป ทิ้งลูกชายที่มีอายุเพียงขวบกว่าๆเอาไว้กับอาจารย์ครับ
และหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ ชีวิตช่วงที่ลำบากที่สุดก็คือล้มละลายหมดตัวแล้วก็เข้าวัดปฏิบัติ แล้วก็ได้ไปเข้าไปนั่งอยู่ที่วัดหลวงพ่อบทน้อยตรงศิริราชนะครับ ก็ช่วงนั้นที่ชีวิตตกต่ำนั้นไปนั่งพิงประตูโบสถ์แล้วก็นั่งจ้องพระประธาน ที่โบสถ์นะครับ แล้วก็อุ้มลูกอยู่ที่ตัก แล้วตอนนั้นก็เหมือนนิมิตเข้ามาว่ามันได้ยินเสียงประหลาดเข้ามาว่าขอให้อดทน ตั้งสติให้มั่นแล้วเดินต่อไปคำนี้เป็นคำที่มาที่ทำให้ผมวิ่งต่อไปได้ แล้วก็เข้ามาสู่วงการของหมอดูโดยการศึกษาต่างๆแล้วก็จากเซนส์ส่วนตัว
อาจารย์ยังสามารถตรวจดวงชะตาด้วยวิธีอื่นได้อีกหลากหลายวิธี อีกทั้งยังตรวจดูแก้ไขในหลายศาสตร์หลายเรื่องทั้งการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อ ความรู้ความสามารถในการดูทำเลที่ตั้งของโรงงาน ร้านค้า บ้านพักอาศัย เรื่องราวของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ที่สามารถนำมาประกอบในการแก้ฮวงจุ้ยได้
ทราบมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เช็คว่าจะซื้อบ้านใหม่พอดีครับว่าจะเช็คว่าบ้านนี้ดีไหมบ้านเลขที่นี้ดีหรือเปล่า
และนี่แหละครับ เรื่องราวที่สุดแสนจะน่าทึ่งของหมอดูตาบอดดวงตาเทวดา อาจารย์บารมีธรรมบันดาล ทั้งในเรื่องของความสามารถที่จะดูดวงได้ทั้งบ้านเลขที่ฮวงจุ้ย ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เรียกได้ว่าครบทุกด้านทุกศาสตร์ทุกแขนงทั้งที่ตาบอดทั้งสองข้าง รวมถึงในเรื่องราวของชีวิตอาจารย์ที่สุดแสนจะเหลือเชื่ออีกด้วยครับ
วิธีการปฏิบัตินะครับถ้าชีวิตหรือดวงชะตาจะไปได้ดีเนี่ยจะต้องคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความกตัญญูนะครับกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่คนนั้นจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับอย่าลืมนะครับต้องมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วชีวิตจะกลายเป็นคนดวงแข็ง